สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟 <coughs> 煮餸俾大家睇下。วันนี้จะมาทำกับข้าวจีน จะมาทำอาหารจีนให้ดูจ้า <coughs> 今日嚟炆豬腩肉啊，仲有嗰啲呢個叫咩啊？豬腩肉呢個咩咧？呢個叫乜嘢咧？呢個叫咩？大家？ <laughs> 海參，呢個叫做海參啊。อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้น เราจะมาทำน้ำแดงหรือว่าจะมาตุ๋นจ้ะ หรือว่าจะมาอบนะคะ ตามภาษากวางตุ้งเขาก็เรียกว่ามันนะคะ มัน 呢個係豬腩肉啊，洗乾淨，淥一淥佢啊，淥一淥佢先啊。หมูสามชั้นนะ เราเอาไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วเอาไปลวกน้ำ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลิงทะเล ปลิงทะเลนะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาด เอาไส้มันออกจ้ะ มันมีไส้ข้างในนะคะ เราจะเอาออกนะคะ เราจะเอาออก ทีนี้จะเอาไปลวกน้ำ เอาไปลวกน้ำแล้วก็ใส่เหล้าจีนเข้าไปด้วยจ้ะ ลวกน้ำแล้วใส่เหล้าจีนเข้าไปด้วยนะคะ 呢個海參咧，洗乾淨咧，洗乾淨咧，要嚟淥落啲酒落去啊，呢個啊。มีเห็ดหอมจ้า 呢個有冬菇啦，切粒啊，冬菇切啊細嚿啲，呢個乾瑤柱。อันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์แห้ง เราเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำให้นิ่มก่อน แล้วทีนี้เราก็จะไปบี้บี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดง หอมแดงทุบนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียม แล้วก็จะมีขิงจ้ะ 呢有薑有紅蒜，呢個有蒜頭啊。跟住就有呢個冬菇啲水啊，同埋乾瑤柱啲水啊。อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่แช่หอยเชลล์ แล้วก็น้ำที่แช่เห็ดหอมนะคะ เราจะไม่ทิ้งนะ เราจะเก็บไว้นะ ใส่ในที่เราจะมาตุ๋นนะคะ เราใส่เข้าไปแล้วมันจะได้หอมๆ จ้ะ มาทำกันเลยจ้า 開始整啦。เราจะใส่น้ำมันแค่นิดเดียวนะคะ 落少少油得㗎啦，落少少油就得㗎啦。ใส่เครื่อง ใส่ขิง ใส่หอมแดง ใส่กระเทียม ทุบเข้าไปจ้ะ อันนี้ก็ผัดให้มันออกเหลืองๆ ก่อนนะคะ ผัดให้มันออกเหลืองๆ ก่อนนะคะ 爆咗佢啊香啊，變咗金黃為止啊，先至會落其他材料啊。เดี๋ยวเราขอเวลาสักพักหนึ่งก่อนจ้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ มาจ้า พอผัดได้ที่แล้วออกเหลืองแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ตักขึ้นก่อนจ้ะ 咁啊，潷上嚟先啊，因為個鑊太細啦啊，一陣要炒啲其他啲材料咧就唔夠啊位啊。
เราตักขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่ากระทะนี่เล็กจ้ะ เป็นกระทะเล็กนะคะ นี่เราใส่หมูสามชั้นเข้าไป 落啲豬腩肉落去。ใส่หมูสามชั้นเข้าไปจ้ะ ผัดก่อนนะคะ 炒一炒，俾佢轉啲顏色就得㗎啦，就 OK 㗎啦。ผัดให้มันเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ให้มันเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ผัดให้มันเปลี่ยนสีก่อนจ้ะ 炒一炒，兜一兜佢，俾佢轉咗顏色就得㗎啦。俾佢出咗啲豬油落去啦，俾佢出咗豬油先啊！啊，出咗啲少少豬油出嚟先，咁啊就好食，好食啲，好香啲啊！而家聞到都好香啊！大家聞到都好香噶啦呢度。好啦，差唔多啦，落啲冬菇落去，ใส่เห็ดหอมเข้าไปผัดจ้ะ 炒啲落啲冬菇落去炒一炒佢啊。ผัดใส่หอมไอใส่เห็ดหอมเข้าไป ผัดให้มันมีกลิ่นหอมก่อนจ้ะ 炒一炒佢有啲香味先啊，ผัดให้มันมีกลิ่นหอมของเห็ดหอมก่อนนะคะ 炒得佢有啲冬菇香味先啊。โอเคแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่หอยเชลล์แห้งเข้าไปนะคะ เอาไปผัดก่อนนะคะ ก็มา攞呢個乾瑤柱兜一兜香佢啊，兜一兜香佢先啊，俾佢出啲香味先啊。เราผัดให้มันหอมก่อนนะคะ ทุกอย่างหอมก่อนนะคะ 炒得佢有啲香味先啊。ผัดให้หอมก่อนนะคะ 炒到乾瑤柱開始出香味啦，有啲香味啦。嗯，好香啊，聞到都好香啊。
กลิ่นหอมมากเลยจ้ะ ทีนี้เราก็ใส่ ก็มาเลาะจอเลยก็หอยซ้ำเลยอ่ะ ก็ใส่ปลิงทะเลเข้าไปจ้ะ นี่คือปลิงทะเลนะคะ ใส่ปลิงทะเลเข้าไปผัดจ้า ทีนี้เราก็ใส่ที่เราตักขึ้นตะกี้นี้ หอมแล้วก็มีขิง แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ 頭先啊，畢上嚟就放落去啦，咁咪一齊炒啦。嗱，放落去一齊炒啦啊！落少少胡椒粉啦，ใส่พริกไทยไปนิดนึงจ้า ใส่พริกไทยนิดหน่อยจ้า ใส่พริกไทยเข้าไปด้วยนะคะ 兜下佢先，ผัดก่อนจ้า 炒一炒佢先啊。炒一陣。嗱，出晒啲香味啦，啊，好香啊，聞到，聞到好香。ทีนี้เราจะใส่เหล้าจีนเข้าไป ก็มา落啲酒落去啊，落啲燒酒落去，ใส่เหล้าจีนเข้าไปจ้ะ 落啲酒落去啊。ใส่เหล้าจีนเข้าไปแล้วก็ผัดจ้ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ 聞到都好香啊，大家。呢個要送飯一流啊！呢度啊，送飯好好味嘅呢度。ทีนี้เราจะใส่น้ำที่แช่เห็ดหอมนะคะ 落嗰啲水，即係我哋浸咗嗰啲冬菇啊，啲嘢啊，放落去啊。好啦，由得佢燜啦啊。แล้วก็ต้มตุ๋นต่อไปเรื่อยๆ เราตุ๋นต่อไปเรื่อยๆ ตุ๋นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ 我諗大概都要半個鐘度左右啦嚇，半個鐘，大概半個鐘度啦。咁啊，等到佢滾之後咧，就細火，細火慢慢燜啊，冚蓋啊。เดี๋ยวเราจะต้มให้มันเดือดก่อนนะ มันเดือดก่อนแล้วทีนี้เราจะหรี่ไฟอ่อน ใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการตุ๋นนะคะ ใช้ไฟอ่อนแล้วทีนี้เราก็จะปิดฝาจ้ะ 等到佢滾先啦，大家。รอให้เดือดก่อนนะคะ มาแล้วจ้าพอเดือดพล่านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ทำการปิดฝานะคะ ใช้ไฟอ่อน ใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ค่อยๆตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้ะ咁啊，而家就大滾之後咧，我就會冚蓋噶，冚蓋之後咧就會開細火，就最細火嘅啊，慢慢燜啊，燜大概半個鐘左右咧，要間中行過嚟要嚟睇下睇有冇乾咗啲水啊。เดี๋ยวเราจะสักพักหนึ่งเราก็ตุ๋นต่อไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะเดินมาดูว่าน้ำแห้งหรือเปล่านะคะ ถ้าน้ำมันแห้งถ้าเกิดว่ายังตุ๋นยังไม่เวลายังไม่นิ่มนะคะ มันยังไม่นิ่มเราก็สามารถเพิ่มน้ำเข้าไปได้จ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีจ้ะนะ轉頭見啦大家มาแล้วจ้า嚟啦大家過咗20分鐘啊，我哋開蓋睇下。咁又要落啲調味料啦，調味料就好簡單啫，冇乜嘢落嘅啊。ทีนี้เราจะมาปรุงเครื่องปรุงแล้วจ้ะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากง่ายนิดเดียวเลยจ้ะพี่น้อง ใครๆก็ทำได้จ้า เราจะใส่ซอสน้ำมันหอยเข้าไปนะคะ 落啲大概兩斤到啦嚇。โอเค兩斤跟住落啲豉油ทีนี้เราจะใส่ซีอิ๊วไปนิดนึง落少少豉油得㗎啦，唔使咁多。โอเค一陣等到佢燜多一陣咧，再試味睇夠唔夠啊？夠唔夠味啊？ตอนนี้สีสันสวยงามมากเลยจ้ะเราใส่เครื่องปรุงไปแล้วทีนี้เราจะตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้ะตุ๋นต่อไปจนกว่าจะได้ที่จนกว่าจะนิ่ม จนกว่าน้ำจะเกือบแห้ง เดี๋ยวน้ำเกือบแห้งแล้วทีนี้พอได้ที่แล้วเราจะมาใส่แป้งเปียกจ้ะเพื่อมันจะได้ออกข้นๆเหนียวๆนิดนึงนะคะ เราจะไม่ใส่แป้งเปียกมากนะคะ เราใส่นิดเดียวพอมันออกเหนียวๆจ้ะทีนี้ก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาตอนนี้สามารถชิมได้จ้ะรสชาติอร่อยจ้ะเดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาชิมอีกทีว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ยังไม่นัวจ้ะตอนนี้ก็ปิดฝาไว้อย่างเก่านะคะ ก็มา冚蓋冚蓋之後咧就由得佢煮啦嚇，煮得佢夠鐘，煮得佢呢個少啲水同埋全部熟晒、腍晒先至要搞掂嘅，大家啊！啊，轉頭見，เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า เดี๋ยวจ้าพี่น้องเพราะว่าลืมใส่น้ำตาล我唔記得落冰糖啊，大家。而家可以仲有啲水可以落啲冰糖。我發覺咗，我唔記得攞冰糖，我買咗冰糖，我唔記得落。而家可以落啲冰糖落去啊！อันนี้ลืมตอนที่ทำนี่ลืมใส่น้ำตาลเข้าไปจ้ะใส่น้ำตาลก้อนเข้าไปนะคะ ใส่นิดเดียวจ้ะใส่น้ำตาลก้อนนิดเดียวนะคะ ลืมใส่น้ำตาล我唔記得落冰糖啊。
我買咗冰糖啦，我收喺櫃桶嗰度啦，我唔記得拎出嚟啊。ก็จะลืมใส่น้ำตาลก้อนนะคะ เพราะว่าซื้อมาแล้วอยู่ในลิ้นชักนะคะ ก็ลืมเอาออกมาก็เลยลืมใส่ ทีนี้ก็ใส่ลงไปได้จ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ 咁而家可以落咗去啦嚇，咁 OK 啦，而家足晒料啦，เครื่องทุกอย่างพร้อมทุกอย่างแล้วจ้ะ เครื่องทุกอย่างใส่หมดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรขาดแล้วจ้ะ ใส่ครบทุกอย่างแล้วแค่นี้เองจ้ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ช่วงสุดท้ายจ้า มาแล้วจ้า หลังจากที่เราตุ๋นไปแล้วสักพักนะคะ เลยไป 30 กว่านาทีแล้วจ้า ทีนี้เรามาดูกันว่า โอเค น้ำลดน้อยลง ทีนี้เราจะมาทำแป้งเปียกจ้า 咁啊，而家差唔多啲水差唔多啦，咁我要整呢個芡㗎，เราจะมาทำแป้งเปียกจ้า แป้งข้าวโพดนะคะ หรือแป้งมันก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาชิมก่อนนะคะ มาชิมก่อน 咁啊試一試味先，睇夠唔夠味啊！爭少少鹹嘅啊，ก็จะขาดเค็มไปนิดนึง ทีนี้เราก็จะใส่ซีอิ๊วไปนิดนึงจ้ะ ใส่นิดเดียวพอนะคะ 落少少夠啦，好啦。我就唔落蠔油啦，因為太鹹，個蠔油啊，落啲豉油就得噶啦，落啲豉油 OK 噶啦，咪整啲芡啦，大家。เราจะมาทำแป้งเปียกกันจ้า ผสมแป้งนะคะ ใส่น้ำเข้าไปจ้ะ ทีนี้เราจะมาทำให้มันออกเหนียวๆ นิดนึง อย่าเหนียวมากจนเกินไปนะคะ ให้มันออกมีน้ำๆ จ้ะ 整到佢有啲芡啊，有啲杰杰地，唔好太杰啊嚇。咁啊落咗去啦。好啦，我睇下先，睇點樣。因為煮今晚食㗎吓，啲芡仲未夠嘅，再加少少。OK，OK，OK แล้วจ้ะ ทีนี้โอเคแล้วนะคะ 咁啊，而家落咗芡就差唔多噶啦，我就煮多一陣啦，煮多佢熱啦。今晚再煮嘅吓，大家，所以咧就唔使再煮之後咧就會少啲水噶啦啊。好啦，整啲芡之後就試一試味啦。
因為我煮今晚食嘅，所以我就早啲落芡落去啊。啲水仲係多嘅啊，啲水啊，所以咧今晚食咧再煮一煮佢咧就 OK 噶啦。ก็น้ำก็ยังเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าเราใส่แป้งเปียกเข้าไป เพราะว่าทำไว้เย็นนี้กินจ้ะ ทำเย็นนี้กินแล้วทีนี้เราจะมาตุ๋นอีกทีนึง น้ำก็จะลดน้อยลงนะคะ 咁啊，今晚再煮一煮咧，啲水就會啲汁咧就會少咗噶啦。夠晒味，OK，好好味道。ปิดไฟได้เลยจ้า 咁啊熄火啦，大家好啦，俾大家睇下啦，啊啦，嗱咁樣嘅啊，今晚再煮嘅吓，就少啲水噶啦。好啦，搞掂晒啦，熄火先啦，今晚再煮啊。เราปิดไฟก่อนนะคะ เพราะว่าทำไว้กินเย็นนี้นะคะ เย็นนี้เราก็จะมาตุ๋นอีกทีนึง น้ำก็จะลดน้อยลงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้น้ำยังเยอะอยู่นะคะ แล้วเราทำไว้กินเย็นนี้นะคะ ว่าเรามาเปิดไฟแล้วเรามาตุ๋นอีกทีนึง ก็น้ำก็จะลดน้อยลง ก็พอดีแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ แค่นี้ละจ้ะ ปิดฝาไว้นะคะ เอาไว้เย็นนี้กินข้าวจ้า ไปแล้วค่ะ 再見啦大家，拜拜。